มุดก็ยากนะคะ ขึ้นมาก็ไม่เห็นหมีเลย อยากบอกว่าเพนกวินเหม็นจริงๆ มาเพื่อจะดูเพนกวินเลยนะเนี่ย อดดู เราถึงสวนสัตว์ Asahiyama แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูสัตว์ต่างๆกัน ไปดูกันนะ สัตว์เมืองหนาวเขาอยู่กันยังไง หมีตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ เขาเขียนเวลาไว้ ไม่ใช่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงสิบห้า กับบ่ายโมงครึ่ง ทางเข้านะคะ จะลอดอุโมงค์เข้าไปดู มุดก็ยากนะคะ ขึ้นมาก็ไม่เห็นหมีเลย เดินโชว์ตัว ด้านหลังนะคะ เป็นหมีตัวใหญ่ เดินงุนงานเนี่ยสงสัยจะหิว กำลังจะได้รอบเวลาโชว์ของเขาแล้วนะคะ ให้อาหารสัตว์ เมื่อกี้เราอ่ะ ขึ้นมาตรงอุโมงค์นั้นน่ะ ยืนรอแล้วก็ไม่เห็นน่ะ มุดก็ยาก แคบก็แคบ วันนี้เราจะมาดูเพนกวินน่ะ แต่เพนกวินไม่เดิน เสียดายมาก เซ็ง เศร้า มาเพื่อจะดูเพนกวินเลยนะเนี่ย อดดู
นี่เป็นขบวนพาเหรดนกเพนกวิน ที่เรามาเที่ยวฮอกไกโดเมื่อ หก ปีก่อน เอาภาพมาให้ชมกันนะคะ
นี่นะคะ สิ่งที่เรามาแล้วเราจะมาดูกัน เพนกวินทั้งหลาย วันนี้เขาไม่เดินโชว์ตัวข้างหน้านะคะ ก็เลยต้องมาดูกันฝั่งนี้ เพนกวินตัวเหม็น ไม่อาบน้ำหนาวเหรอ เขาทำอะไรอ่ะ เขาเอาปากไปเกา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 ตัว อืมอยากบอกว่าเพนกวินเหม็นจริงๆ เรานั่งรถมาตั้งสองชั่วโมงเพื่อมาดูสิ่งนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ เป็นอุโมงค์อยู่ใต้น้ำ มาดูเพนกวินกันตรงนี้ค่ะ ใกล้ชิดมาก นี่ ว่ายน้ำเร็วมากอะ อยู่บนบกนางเดินอย่างเงี้ย ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม แต่ลงน้ำนางเร็วมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูสิตรงนี้เป็นตัวอย่างของขนเพนกวินนะคะ ล้วงไว้แล้วก็หยุยๆ เหมือนขนนกเรานี่แหละ ละเอียดละเอียดนะ ขนเล็กๆ เฮ้ เราเดินเข้ามาตรงนี้ค่ะ มาดูน้องแอลแอลกัน น่ารักดีอ่ะ กลมๆอ้วนๆ เอาไว้ไหนท้องนี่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 ไว้ไงท้อง อุ้ยไปกัดเพื่อน เกเรอ่ะเกเรโอ้ตัวใหญ่มาก เอ้ยมุมนี้เจ๋งอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าลงไปข้างล่างให้อาหารองงๆอยู่นะคะ กินเก่งด้วยอ่ะ ไม่เคี้ยวด้วยนะ เอาเข้าปากแล้วกลืนเลย เมื่อย ไม่ได้เดินธรรมดาเนี่ย เดินขึ้นเขา ทางมันเดินขึ้นอ่ะ โอ้ย อุ้ย <laughs> ที่เห็นนี่คือแอคแกสบี้นะคะ แกสบี้ยักษ์ ตัวใหญ่มาก ปกติเห็นตัวเล็กๆแค่นี้ เดินเข้ามาเอ้า ตัวประมาณลูกหมูได้ เพนกวินตัวเหม็น ไม่อาบน้ำหนาวเหรอ นางเดินอย่างเงี้ยตวมเตรียมตวมเตรียมแต่ลงน้ำมันเร็วมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กำลังจะได้รอบเวลาโชว์ของเขาแล้วนะคะ ให้อาหารสัตว์ เมื่อกี้เราอ่ะขึ้นมาตรงอุโมงค์นั้นน่ะยืนรอแล้วก็ไม่เห็น